การปลูกมะเขือเทศไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่มีพื้นที่เนี่ย เราจะปลูกมะเขือเทศแบบกลับหัวในขวดนมแบบเราก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะมีมะเขือเทศทานเองแบบนี้ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นขวดนมนะคะ เราตัดด้านล่างออกนะคะ เราจะปลูกมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นมะเขือเทศนะคะ เราจะปลูกในขวดนม ก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ อยู่แฟลตอยู่คอนโดเนาะไม่มีพื้นที่ ก็มีทางเลือกนะคะ เราก็ปลูกมะเขือเทศในนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกมะเขือเทศค่ะ เพื่อนๆเราก็มาเตรียมดินกันก่อนค่ะ ในดินนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ย นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยทั่วไปนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ แล้วก็ผสมปุ๋ยลงในดินค่ะ หลังจากที่เราผสมดินแล้วค่ะ เราก็มาปลูกกันเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะ นี่เป็นผ้าเนาะ นะคะ เราตัด นิดหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ตัดผ้านะคะ ถ้าเราวางลงจะเห็นได้อย่างชัดเจนแบบนี้เนาะนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นกล้ามะเขือเทศค่ะ เอามือนี้นะคะ วางไว้นะคะ แล้วก็ เอากล้ามะเขือเทศ ใส่วางลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาผ้าห่อ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เอาผ้าห่อ กล้ามะเขือเทศนะคะ สำหรับ ขวดนมเนาะ ขวดนมก็ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเอากล้า มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ตรงนี้ใบมะเขือเทศก็จะออกมาข้างตรงนี้นะคะ ตรงปากขวดนม แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา ค่อยๆค่ะ ค่อยๆดึงไป ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ตอนนี้เนี่ยมะเขือเทศอยู่ตัวดีแล้ว แล้วก็จะเอาดินใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเอาดินใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆนะคะ ดินที่เราผสมแล้วนะคะ กดดินลงนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกดแรงมากค่ะ เราใส่ดินไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ ตอนรดน้ำต้องเฉียงหน่อยค่ะ เราไม่อยากให้น้ำเนี่ยรดลงตรงต้นของมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราหันตรงนี้ไว้ด้านบนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วางลงบนถาดนะคะ เราจะเก็บต้นมะเขือเทศของเราไว้แบบนี้1อาทิตย์ค่ะ ให้ตั้งตัวดีก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับหัวกลับหางค่ะ หลังจากที่เราทิ้งต้นมะเขือเทศของเราไว้1อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ต้นมะเขือเทศของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะพยายามหันขึ้นด้านบนนะคะ อันนี้เป็นลวดค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะใช้ เชือกก็ได้นะคะ เราจะ ใส่ ตรงรูนี้นะคะ เพื่อไว้ห้อยกระถางของมะเขือเทศค่ะ แล้วก็มัดลงไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็พันลวดนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถห้อยได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื่องจากคราวที่แล้วเราใส่ดินแค่ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ใส่ดินลงไปเพิ่มอีกนะคะ กดดินนิดหน่อยค่ะ แล้วก็รดน้ำด้วยค่ะ สำหรับต้นมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะใช้เชือกนะคะ ผูกต้นมะเขือเทศกับที่ถือขวดนมก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้เชือกมัดต้นมะเขือเทศหลวมๆนะคะ แล้วก็ผูกกับกล่องนมแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจาก3อาทิตย์นะคะ ต้นมะเขือเทศเราก็โตขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เราทำไว้2กระถางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ใส่ไม้ไผ่ไปด้วยเนาะ เผื่อมัดต้นมะเขือเทศตอนที่มันโตขึ้นค่ะ ถ้าเราดูใกล้ๆนะคะ มีต้นมะเขือเทศกระถางแรกเนาะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ที่เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นดอกค่ะ ในการดูแลต้นมะเขือเทศค่ะ นอกจากรดน้ำให้ปุ๋ยแล้วนะคะ เนื่องจากมะเขือเทศพันธุ์นี้เป็นแบบพันธุ์เลื้อยเนาะเราต้องเด็ดกิ่งกระโดงทิ้งค่ะเพื่อนๆนะคะ กิ่งกระโดงดูง่ายๆค่ะ มันจะเป็นกิ่งที่ออกระหว่าง นี่เป็นใบใช่ไหมคะเป็นใบแล้วก็ ติดกับลำต้นมันก็จะมียอดออกมานะคะ ยอดนี้นะคะเรียกว่ายอดกระโดงนะคะหรือกิ่งกระโดงนะคะ ยอดนี้เราจะเด็ดออกค่ะเพื่อนๆอันนี้เฉพาะสำหรับมะเขือพันธุ์เลื้อยนะคะ แล้วก็เด็ดออก นะคะ กิ่งนี้ไม่มีประโยชน์ค่ะมันก็จะดูดซึมซับสารอาหารเนาะ นะคะถ้าเราไม่เด็ดออกเนี่ยมันก็มีดอกมีผลน้อยนะคะกิ่งพวกนี้เราต้องเด็ดออก แต่อย่าเด็ดกิ่งข้างบนสุดออกนะคะกิ่งข้างบนสุดคือกิ่งนี้นะคะต้องทิ้งเอาไว้เนาะ กิ่งที่ออกตามง่ามใบค่ะเพื่อนๆนะคะเล็กๆแบบนี้แล้วก็ต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดออกให้หมดเลยค่ะ มาดูต้นนี้บ้างค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะเป็นกิ่งเล็กๆเราก็เด็ดออกค่ะเพื่อนๆนะคะ ระวังอย่าเด็ดดอกนะคะ ต้องคอยระวังค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ค่ะ เรามาอัปเดตมะเขือเทศกลับหัวของเราในขวดนมนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็มีการพัฒนาการขึ้นเยอะเลยค่ะ เขาก็มีออกดอกออกผลนะคะเพื่อนๆ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ อย่างนี่ค่ะลูกมะเขือเทศนะคะก็เริ่มโตแล้วนะคะ ที่เริ่มเป็นผลข้างบนก็มีค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ขึ้นไปอีกนะคะก็มีดอก ออกมาอีกค่ะเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งนะคะเขาก็มีดอกออกมาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูมุมด้านนี้ค่ะก็มีดอกออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ มะเขือเทศของเราก็เจริญเติบโตดีค่ะเราก็หมั่นรดน้ำให้ปุ๋ยค่ะเพื่อนๆ พอถึงวันที่ 30 มิถุนายนค่ะ ตอนนี้มะเขือเทศกลับหัวของเราเนี่ยก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นเยอะเลยนะคะ เรามาดูใกล้กันเลยค่ะ อย่างขวดนี้นะคะ ก็มีมะเขือเทศออกมาเยอะแยะเลยนะคะอันนี้พวงที่1นะคะเพื่อนๆพวงที่2นะคะอันนี้เยอะหน่อยนะคะมีหลายลูกเลยนะคะ พวงที่2เนาะแล้วก็ขยับขึ้นมาอันนี้พวงที่3ค่ะ แล้วก็ พวงที่4นะคะ เนื่องจากเราปลูกในขวดนมค่ะเพื่อนๆเราเก็บไว้4พวงก็พอค่ะหรือ4ช่อเนาะ เราก็หมั่นรดน้ำนะคะถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ยต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะเช้า1ครั้งเย็น1ครั้งเนาะ มะเขือเทศของเราก็จะเจริญเติบโตไวไม่ชะงักงันค่ะ พอถึงวันที่7กรกฎาคมค่ะตอนนี้มะเขือเทศของเราก็เริ่มสุกบ้างเป็นบางส่วนแล้วค่ะตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ อันนี้ก็เป็นพวงล่างสุดค่ะ มะเขือเทศของเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ อันนี้กระถางที่1นะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางที่2ค่ะอันนี้ก็เป็น ขวดนมที่2เนาะก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมค่ะ ตอนนี้มะเขือเทศของเราที่ปลูกกลับหัวในขวดนมเนาะเขาก็เริ่มสุกแล้วค่ะ โดยเฉพาะพวงล่างสุดนะคะ พวงนี้ค่ะ อันนี้เราก็เก็บมารับประทานได้ค่ะเพื่อนๆ เขาสุกแล้วเนาะ นี่ค่ะแล้วก็เก็บมาค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บมา3ลูกก่อนนะคะ นี่ค่ะดูใกล้ๆค่ะก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเขาก็จะสุกนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองนิดหน่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวดูอีกขวดหนึ่งค่ะ อีกขวดหนึ่งก็น่าจะสุกภายใน 2-3 อาทิตย์นี้ค่ะ อันนี้จะลูกโตเลยนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ลูกโตเลยค่ะ ก็มีข้างบนอีกหนึ่งพวงค่ะ วันนี้วันที่ 14 สิงหาคมค่ะ เราก็จะมาอัปเดตเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ พอถึงวันที่ 14 สิงหาคมเนี่ยมะเขือเทศเราส่วนมากเนี่ยก็เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อนมากเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ อากาศร้อนก็ช่วยทำให้มะเขือเทศสุกไวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขวดนมขวดแรกกันก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเก็บเกี่ยวไปแล้วพวงแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นพวงที่2อันนี้ก็ดกนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็สุกแล้วสามารถเก็บไปรับประทานได้นะคะ เราขยับขึ้นมานะคะ อีกพวงหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เริ่มสุกเหมือนกันค่ะ ก็มีแค่2ลูกเนาะที่ยังเป็นสีเขียวอยู่ แต่อีกไม่นานเขาก็จะสุกค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกพวงหนึ่งด้านบน อันนี้ก็เริ่มสุกเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูอีกขวดนมอีกขวดหนึ่งนะคะ ถัดมานะคะ ดูด้านบนสุดก่อนก็แล้วกันเนาะ ด้านบนสุดก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ 2-3 อาทิตย์ก็จะสุกค่ะ เดี๋ยวเราเอากล้องถัดมาลงมาด้านล่างหน่อยนะคะ พวงถัดมานะคะ อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาก็ จะสุกเป็นสีแดงไวๆนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วมาดู พวงล่างสุดค่ะ พวงนี้เนี่ยจะลูกโตมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีหลายลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอามะเขือเทศให้ดูค่ะ เมื่อกี้เราจับแรงไปหน่อยเนาะเขาก็หลุดออกจากขั้วมานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกโตขนาดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีหลายลูกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าถ้าเรามีพื้นที่จำกัดนะคะ เราก็สามารถปลูกมะเขือเทศกลับหัวในขวดนมแบบนี้ก็ได้ ลูกเล็กก็ได้นะคะ ลูกใหญ่แบบเราก็ยังปลูกได้ค่ะ เราได้สาธิตแล้วก็ทำสำเร็จนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็ลองดูนะคะ ไม่ยากค่ะ เพียงแต่หมั่นรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ย นะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ไว้ตรงที่มีแสงแดดด้วยนะคะ มะเขือเทศเขาชอบแสงแดด อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ